ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะ <laughs> จ้า เป็นจั่งใดแน่น้อจ้าพี่น้อง สำบายดีกันสุคนบ่น้อจ้า มื้อนี้เล็กก็มาทักทายพี่ๆน้องๆเฮา มื้อนี้เป็นวันอังคารจ้าพี่น้อง วันอังคารสวีเดน ช่วง 9 โมงกว่าจ้าพี่น้อง 9 โมงกว่า เดี๋ยวเล็กสิพาออกไปเบิ่งทางนอกจ้า อากาศสวีเดนช่วงหน้านี้หน้าหนาวมันสิเป็นมืดนะจ๊ะพี่น้อง เป็นมืด เป็นแบบว่าบ่ คล้ายๆว่าเป็นบรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดพี่น้องจ้า เป็นคล้ายๆว่าเป็นบรรยากาศที่แบบว่าบ่มักเลยพี่น้อง เป็นคล้ายๆว่าซึมเศร้า <laughs> คันคนอยู่ในไอ้ภาวะซึมเศร้านี่แฮงหนักไปอีกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศทางนอกนี่เป็นอีหยังที่ โอ้ พี่น้องเอ้ย มืดจ้า เช้า เช้าก็มืด บาดนี้ก็ค่ำไวพี่น้องจ้า ค่ำไว มืด มืด <coughs> เศร้าๆอยู่พี่น้อง <laughs> เลยกินกาแฟไปแก้วหนึ่ง พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะพี่น้อง เงียบบ่พี่น้อง มื้อใดพ่อใหญ่อยู่บ้านนะ เล็กเฮ็ดวิดีโอ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลาวสิก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่หั่นละจ้า เอาคล้ายๆว่า ห่าลางเทื่อเว้าก็เว้าเนาะพี่น้อง ห่าลางเทื่อลาวเฮ็ดให้เฮา
คล้ายๆแบบว่า โอ้ย คุณว่าซั่น เจ้าอยู่ซื่อๆได้บ่ แฮงลาวฮู้ว่าเล็กเฮ็ดไอ้วิดีโอ ลาวก็สิมาก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นำข้างๆ เพราะแบบทำลายสมาธิเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง จ้า โอเคจ้าพี่น้อง แต่ว่าหนึ่งมันก็ดี หนึ่งมันก็ดี เฮาบ่ได้เงียบจ้า แต่ว่าหนึ่งก็ดี ห่าลางเทื่อเล็กก็ต้องการความเงียบสงบ เฮ็ดการบ้านก็บ่เป็นตาเฮ็ดจ้าพี่น้อง ลาวก้องแก้งก้องแก้งอยู่หั่น จักหน่อยก็เอิ้น คุณ คุณ อันนั้นอันนี้ล่ะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเล็กเฮ็ดคลิปนี้เสร็จ เดี๋ยว <laughs> กินข้าวกินน้ำเสร็จ เดี๋ยวช่วง เดี๋ยวเล็กสิมาเฮ็ดอีกคลิปหนึ่ง เล็กสิเอามาเฮ็ดอีกคลิปหนึ่ง รู้สึกว่าเป็นคลิป 2-3 มื้อก่อนแล้วล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าเล็กอยากมาเฮ็ด อยากมาเฮ็ด เดี๋ยวสิเอามาเว้าสู่ฟังพี่น้อง ว่ามันเกิดอีหยังขึ้น กับการที่ว่าเล็กใส่พ่อใหญ่ไปซื้อของบ่ได้ดังใจพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเล็กสิมาเว้าว่าลาวได้หยังมาให้เล็ก เอาคลิปหน้าเดี๋ยวเล็กสิมาเว้าพื้นพ่อใหญ่ให้ฟังจ้าพี่น้อง ว่าลาวไปได้อีหยังมาให้เล็ก ใส่อันหนึ่งได้อันหนึ่งพี่น้อง แต่มื้อนี้ <laughs> เล็กสิพาไปเอาไอ้อาหารไปให้นกก่อนจ้าพี่น้อง เพราะว่าเม็ดทานตะวันที่เล็กเอาไปใส่รอบก่อนนี่ มันเบิดละจ้ะ แล้วก็มันสิมีอาหารอีกอัน อีกตัวหนึ่งนะจ้ะพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง มันสิมีอีตัวนี้ แล้วก็มีอีกเป็นก้อนกลมๆนะจ้ะพี่น้อง เอาไว้ให้นกกินจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กสิพากระโปกกระเพก <laughs> จ้า แต่ขาก็เริ่มสิดีแล้ว แต่ว่าถามว่ามันย่างแล้วมันก็ยังปวดอยู่จ้ะพี่น้อง คุณหมอสุดหล่อบอกว่า <laughs> คุณหมอสุดหล่อบอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์กว่าๆจ้ะสิเข้ามาก็บ่ปกติแต่ก็สิไข้แน่จักหน่อยจ้ะแต่ว่าต้องเชื่อคำหมอสั่ง <laughs> ประมาณนั้นจ้ะพี่น้องโอเคจ้ะพี่น้องเล็กเบาๆดูแล้วเดี๋ยวสิพาไปโอ้แวมตาจ้ะแป๊บนึงจ้ะพี่น้อง เล็กกะขอขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องทุกกำลังแรงใจที่ให้เล็กมาทุกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จ้ะและกะพี่ๆน้องๆเฮาที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กะเล็กสิไปซ่าแน่จักหน่อยเนาะจ้ะคือว่ากะอาจสิประมาณ2หรือ3มื้อจ้ะเล็กสิกลับไปเนาะจ้ะพี่น้องอย่าฟ้าวน้อยใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเล็กไปแต่กะสิซ่าแน่กะคอยไล่ไปเนาะจ้ะพี่น้องแล้วกะ ทุกกำลังใจที่ว่าเข้ามาเบิ่งวิดีโอกะเดี๋ยวเล็กกะสิเข้าไปหาคือเก่าเด้อจ้ะเด้ออย่าฟ้าวน้อยใจเด้อจ้ะพี่น้องไปตอนนี้เฮาไปให้อาหารนกจ้ะพี่น้องให้อาหารนกกันค่ะ <laughs> จ้ะไปทำบุญกันจ้ะพี่น้องทำบุญเพื่ออีหยังดีๆสิเข้ามาเพราะว่าเขาก็ต้องการอาหารคือกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขาสิหาอาหารยากจักหน่อยมันบ่แม่นหน้าร้อนหน้าร้อนพี่น้องเอ้ย เขาคือแบบว่า หญ้าเขียวๆมันก็มีแมลงอีหยังให้เขากินเนาะจ้ะแต่ช่วงนี้อากาศเป็นจังซี่แล้วเขาก็ หาอาหารยากจ้ะพี่น้องเฮาก็ต้องซอยซ้ำที่เฮาซอยได้จ้ะโอเคจ้ะพี่น้องไปเรา
กล้ากล้าว่าสั่นพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเล็กสิพามาเอาหนูมาใส่จ้ะพี่น้อง อุ้ย โอ้ยหนาวหนาวจ้ะพี่น้องจ้ะ หนาวแล้วค่ะหนาวแล้วค่ะ มันยั่งอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่ามันยั่งบ่หลายจ้ะเฮาก็ต้องเอาใส่ให้เขาจ้ะพี่น้อง ยามนั้นเฮาก็ฮ้อนจ้ะพี่น้องฮ้อนให้ไอ้คล้ายๆว่าฮ้อนให้มันลงหม่องฮู้นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง หม่องฮู้นี่ที่ว่าพี่น้องเห็นนั่นล่ะจ้ะที่เขาสิมาจิกกินบนนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยหนาว มือเล็กแข็งแล้ว <laughs> เฮาก็ห้อยไว้นี่บาดนี่ เดี๋ยวเขาก็สิมากินจ้ะ เดี๋ยวเล็กไปเอาไอ้หมากกระตุ้มมาใส่นี่ไว้ให้เขากินจ้ะพี่น้อง หมากกระตุ้ม ไปเอาในห้องเก็บของ จ้าพี่น้อง เล็กไปได้ไอ้นี่มาอีกอันนึงจ้ะอันนี้ก็อาหารนกคือกันจ้ะพี่น้องอาหารนกคือกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นกระตุ้มแม่จ้ะพี่น้อง เป็นกระตุ้มที่ว่าเล็กว่านั่นล่ะที่ว่าเฮาเอาห้อยไว้เดี๋ยวเขาก็มาตอดกินคือกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กสิเสียบไว้แต่ว่าไม่มีกระตุ้ม อ๋อนี่ไงกระตุ้มที่ว่าเขาใส่ เนี่ยจ้ะพี่น้อง อุ้ยหนาว หนาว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  อุ้ย เล็กสิเอาใส่ไว้ให้เขามากิน แต่ว่าเฮาคือบ่เฮ็ดจั่งซี้วะ เดี๋ยวเล็กเบิ่งก่อน บ่รู้ว่าเขาใส่จั่งใด ปกติแล้วมันเป็นก้อนไอ้นั่นมา เนี่ยจ้ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดใส่เดี๋ยวเขาก็มาจิกกินนี่จ้ะ อุ้ย เล็กคือบ่เอาไอ้นั่นออก เขียวๆ ออก อุ้ย บ่ไหวแล้วจ้ะ เอา หากินเอา <laughs> หนาวแล้ว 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 เจ้านกน้อยเอ๋ย เจ้าหากินเองเด้อ อุ้ย ห้อยจั่งซี้จ้ะพี่น้องจ้ะ อุ้ย มือแข็งแล้วจ้ะ มือแข็งแล้ว มือแข็งแล้ว โอ้ย หากินเอาเด้อ เดี๋ยวมื้อลุน เดี๋ยวสิ เล็กสิมาตัดไอ้นี่ออกให้เขา แต่มื้อนี้หนาวแล้วจ้ะ บ่ไหว อยู่โดนบ่ได้ ต้องรีบเข้าบ้านจ้ะพี่น้อง อุ้ย จ้า โอเคจ้ะพี่น้อง ไปเข้าบ้านกัน เดี๋ยวจักหน่อย เดี๋ยวเล็กสิได้มาย้ายรถไปไว้ทางพุ้นอยู่ พ่อใหญ่บอกว่าให้เล็กขับรถไปไว้ทางพุ้น จ้า โอเคจ้าพี่น้อง เบิ่งปากแหล่แล้ว แฮงเป็นคนที่แบบว่า อิหยังนิดๆ หน่อยๆ บ่ได้จ้ะ เป็นคนเลือดลมหน่อยจ้ะพี่น้อง แหล่ไปเบิด <laughs> โอเคจ้ะพี่น้อง เฮาเข้าบ้านเฮาจ้ะ อุ้ย ยกอันนี้ไว้ เดี๋ยวเล็กสิย้ายรถไปไว้ทางพุ้นจ้ะพี่น้องจ้ะ อุ้ย เย็นๆ